พร้อมไหมคะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวเนื้อที่ใหญ่นะคะ ในโซนพุนพินค่ะ เป็นบ้านที่ติดถนนใหญ่สามารถต่อยอดทำธุรกิจการค้าได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะจันอยู่บนถนนเส้นท่าข้ามบางอ้อค่ะ ห่างจากสถานีรถไฟนะคะ เพียงแค่ 2.3 กิโลเมตร หรือขับรถเพียง 4 นาทีเท่านั้นค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นซุ้มประตูไม้ค่ะ ที่เขียนว่าเป็นบ้านเรือนดีค่ะทำเลแห่งนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามโรงแรมนิลวัฒน์ริเวอร์ไซด์อยู่ใกล้แม่น้ำและอยู่บนถนนเส้นหลัก และตัดไปยังโรงไฟฟ้าเขาหัวควายได้อีกด้วยค่ะ ถนนหน้าที่ดินนะคะ เป็นถนนคอนกรีตกว้าง 6 เมตรค่ะ และสามารถขยายได้สูงสุดถึง 16 เมตรเลยค่ะ และอนาคตโซนพุนพินยังได้อานิสงส์จากการพัฒนาระบบรางรถไฟทางคู่และการขยายสถานีค่ะสำหรับแปลงที่ดินแห่งนี้นะคะ มีขนาด 1 งานกับ 53 ตารางวาค่ะ ถือว่าก็เกือบ 2 งานนะคะ คุณสามารถต่อยอดได้หลากหลายรูปแบบเลย เพราะว่าตัวที่ดินนะคะ มีบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 1 หลังค่ะ และมีออฟฟิศขนาดเล็กอยู่ด้านหน้า และโซนด้านหน้าบริเวณตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นลานหน้าบ้านที่ค่อนข้างกว้างค่ะ คุณสามารถดัดแปลงเป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้าได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะบริเวณข้างแปลงค่ะ ก็ยังมีถนนกว้างถึง 6 เมตรค่ะทำให้ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดทั้งถนนเส้นหลักแล้วก็ถนนเส้นซอยค่ะสำหรับพื้นที่บ้านใช้สอยหลังนี้นะคะ ประมาณการอยู่ที่ 180 ตารางเมตรค่ะ ขนาด 2 ชั้นนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ภายในบ้านนะคะก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ที่บริเวณด้านล่างค่ะ ที่คุณสามารถรองรับสมาชิกได้ค่อนข้างเยอะนะคะ หรือคุณจะดัดแปลงเป็นโฮมออฟฟิศก็ยังได้เลยค่ะ ที่เชื่อมต่อกับโซนในครัวนะคะ ที่บริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะมีห้องครัวและก็ห้องน้ำค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังลานหลังบ้านที่คุณสามารถทำเป็นโซนซักล้างได้ด้วยค่ะสำหรับบันไดที่นี่นะคะ ก็ใช้ไม้เนื้อแข็งอย่างดีค่ะ และชั้น2นะคะ ก็จะมี 2 ห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมกับ 1 ห้องน้ำค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่บริเวณชั้น 2 ค่ะ ที่มีโซนนั่งเล่นและก็โซนพักผ่อนนะคะ อยู่บริเวณหน้าห้องค่ะ และด้านหลังของเจินนะคะ ก็จะเป็นห้องนอน 2 ห้องนอนนะคะ ที่เชื่อมต่อไปกับระเบียงหน้าบ้านค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่คุณสามารถใช้รวมกันค่ะ ที่ดินขนาด 1 งานกับ 53 ตารางวามาพร้อมกับบ้านและก็ออฟฟิศนะคะ ราคาเพียงแค่ 4 ล้านกลางๆเท่านั้นค่ะ หากคุณสนใจนะคะ สามารถติดต่อ Proview นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็พาคุณชมทรัพย์ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บายค่ะ